วายมาจัดหนักจัดเต็มกับโลดอกนี้81แล้วไงแล้วไงมันลั่นไม่ได้ดันแต่มันลั่นเองท่านผู้ชม81
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ครับสวัสดีกันด้วยนะจ๊ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะอยู่ฟ้า PJ88 กับเกมโรมาของเราทุน90บอกเคยเกิน100เลยเธอสู่1.5 อันนี้สูตรเด็ดฟอร์จูนเองนะจ๊ะแตกไปที่ 4.5 แตกเพิ่มขึ้นทีละ2เป็น 7.5 แบบนี้โอ้โหมาแล้วโล4ตัวจะไป combo แรก combo ที่2โอ้โหแจกเกินแตกแจกกันแตกแจกกันข้างบนจะแตกอีกหรือเปล่าแถว2ขอแจกกัน ยังบอมาบอเป็นไรบอเป็นไรตัด bet ไปที่ 10.5 ท่านผู้ชมแตกเพิ่มขึ้นทีละ2เป็น 13.5 โอ้ยวายมา1ตัวแบบนี้สวยๆงามๆกับโลจะพี่จ๋าโอ้ยแล้วแจกกันรอแตกแล้วแจกกันรอแตก4ตัวกับวายจึงอีก1ตัวท่านผู้ชมอุ้ยไม่มีนะสวยๆแบบนี้ก็ไม่เหลือ ไม่ได้จ้ะ โอเคตัดไปที่15และกันนะจ๊ะวายมา1ตัวแบบนี้สวยๆงามๆโอ้โหปลาหางขาดอะท่านผู้ชม15จัดต่อจัดต่อกระแจกันเอาให้รู้เรื่องเอาให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกจะไปชุดใหญ่ไฟกระพริบไหม นะเสียดายไหมเป็นไรไม่เป็นไรโอเคนะตอนนี้ยังไม่ขาดทุนมากแต่กลับมาที่9แล้วกันท่านผู้ชมจัดไปโอ้โห โลเกือบแตก 10.5 นะจ๊ะโอ้โหคอยดู bet ดีๆนะท่านผู้ชม 13.5 แล้วดอกนี้โอ้โหมาองุ่น4ตัวฟันมา9ท่านผู้ชมยังไม่เท่าทุนอีกอ้าววายจัดหนักจัดเต็มกับโล่และขวานแตกขวานแตกแล้ว15 15โอ้โหเอามา combo นี้รับมาอุ้ยจัดไปจัดไปกระแจกันอีก free spin เข้าแล้วจะแม่จ๋าโอ้โหดีโชคดีโชคดีอะไรขนาดนี้นะปุ๊บปั๊บรับโชคกับ free spin กันเลยนะจ๊ะมาดูว่าจะฟันเข้าหรือเปล่านะโรมารอบแรกกับ free spin ของเราโอ้โห มาโลมาดอกนี้ combo ที่2แจกกันให้มันรู้เรื่องกันไปอีก4ตัวนะจ๊ะโอ้โหแจกันตกหรือเปล่าแตกหรือเปล่ายังบอแตกโอเค ไป รอบที่2ของเราคอยายคอยาววายจัดมาดอกนี้จัดหนักจัดเต็มกับโลอีก18ท่านผู้ชมปุ๊บปั๊บรับโชคกับแจกันหรือเปล่าโอ้มันเป็นองุ่นที่แตกสวยหวานสวยหวานหวานเจี๊ยบท่านผู้ชมโคตรตึงโคตรจัดโอ้ยมันลั่นมันลั่นอีก 4.5 นะจ๊ะรับมารับมาโอ้ย combo นี้หวานจวกหวานจวกเลย3 combo นะจ๊ะโอ้วายมาจัดหนักจัดเต็มกับโลดอกนี้81แล้วไงแล้วไงมันลั่นไม่ได้ดันแต่มันลั่นเองท่านผู้ชม81โอเคกับรอบสุดท้ายของเรา มาองุ่นยังฟันให้เราอีก 4.5 ท่านผู้ชมโอ้ดีกว่าที่คาดไว้มากนะจ๊ะ bet ที่ 13.5 โอเคได้จอดเลย ได้จอดเลยนะบวกมาเท่าตัวกว่าเกือบ2เท่าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะ